ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับนาบังนะครับที่หมายโพสัก ซึ่งหมายนี้นะครับนาบังไม่ได้ตก ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไม่ใช่มาตก ไม่ใช่ไม่ได้มาตกนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปนานแล้ว แต่ว่านาบังมาตกอยู่ ตรง3 วันเลยนะครับ ได้ปลาอยู่ปลาขี้ขม แต่ว่าวันนี้ ยังเหลือเวลาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับนาบัง จะมาลอง ถ่ายบรรยากาศนะครับให้เพื่อนๆได้ชม แต่ว่าไม่ได้ซูมทุ่นนะครับ วันนี้ วันนี้นะบังก็จะมาตกนะครับในระยะที่5นะครับ เป็นตกแบบ balance 2ตะขอ ตะขอเบอร์5เมื่อกี้นะบังได้3ตัว4ตัวแล้วนะครับปลาสร้อยนกเขา ไปสวยๆ เดี๋ยวจะได้เห็น จังหวะการวัดกันบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดู มีอาการ ถอนนะครับถอน อุ้ย ปลาโมตะกัดนะครับเล็กมาก โอเคเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปล่อย เล็กอุ้ย กินถอนนะครับ เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับน้าบังก็ไม่ได้ซูมทุ่นนะครับแต่ว่า ให้ได้เห็น จังหวะการวัดอย่างเดียวนะครับวันนี้ ก็เวลาใกล้จะค่ำแล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ฝนตกนะครับวันนี้ตกหนักมากตั้งแต่ตอนเที่ยง ตก2-3 รอบ ช่วงตอนเย็นประมาณสักบ่าย 3:30นะครับฝนก็หยุดตก ระวังก็เลย ออกมากว่าจะมาถึงหมายนะครับก็ 5 โมงเย็นแหละ อุ้ย โอ้โหน่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ มาลองดูกันว่า เวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับจะได้ เห็น การวัดนะครับสักกี่ตัว เมื่อกี้ก็ได้ปลาหมอตะครับตัวเล็กๆไปนะครับ พอลงปุ๊บก็ ทุ่นมีอาการ ทุ่นไม่ตันตั้งนะครับ โอ้โห ขยับปุ๊บโดนนะครับ ใส่นกเขานี่นะครับตัวเล็กๆใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวตกได้อีก ตัวแรกที่นาบังมาตกนะครับโอ้โหตัวนี้โดนเต็มๆเลย เข้าตรงกลางปาก ตัวแรกนะครับที่น้ำบังมาตกเมื่อกี้ก็ ไม่ได้เอาถุงมาวางก็ ถือแป๊บเดียวสะบัดหลุดเลย นักบุญ เบ็ดนักบุญนะครับปล่อยปลาไปตัวแรก ลองเม็ดเล็กๆเลยว่าตัวมันจะเล็กขนาดไหนปลา บางทีปลาสร้อยนกเขานะครับปากมันเล็กเราก็ต้อง ปั้นเหยื่อเล็กๆหน่อย ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆปลามันกินง่าย ทีเดียวเข้าปากเลย ลงทุกไม้ กินทุกไม้นะครับโอ้ย <laughs> ปลาสร้อยนกเขาไอตัวเขียวๆนะครับมันจะ พุ่งเข้าฝั่งเร็ว ต้องรีบยกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมาติดสาหร่าย เต็มปากเลยไอ้หนู ไปกันต่อนะครับ ไหลปั๊บสับทันทีสร้อยนกเขาแน่นอน อุ้ยปลาเลย ลูกปลากดนะครับ ปลากดปลากด ตัวเล็ก ลงปั๊บสับทันทีนะครับ แล้วว่าอุ้ยอ๋อตกไปแล้ว ดีดีไม่โดนมือนะครับเมื่อกี้ ยาวไปยาวไป อุ้ยปิดเป้า ลูกปลา ลูกปลาลำปำนะครับเต็กขึ้นปัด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  ไหลลงไป ไหลลงไป สร้อยนกเขา ไหลลงไปแล้วไหลลงไปแล้ว สร้อยนกเขา ค่อยๆไหลก็สับสิไอ้หนู เต็มปากเลยนะครับตัวนี้ ไปต่อนะครับ ไหลลงไป สร้อยนกเขาแน่นอน ไหลสวยๆ นกเขาเขียวนะครับ เข้าเต็มๆ เลย อย่างเงียบสิไอ้หนู ไปต่อนะครับ ใกล้หมดเวลาแล้ว เหลืออีก 10 นาที มีอาการนะครับ เหยื่อยัง ทุ่นยังไม่ทันตั้ง ถ้าลากปุ๊บก็สับเลยนะครับ ฟืด ฟืด เอาหยุด ฟืด เอา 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 โดนนะครับ ถอนขึ้นมานิดเดียว โอ้โห ปลาสร้อยนกเขานะครับ ถอนมานิดเดียวโดน เต็มเต็ม มีอาการนิดๆ นะครับ ลงปุ๊บ ดุกดิกดุกดิกนะครับ ทุ่น ลูกปลา โอ้ย เอาโดน น่าจะโดนท้อง เอาปลาอะไร ปลาหมอตะขับนะครับ ตัวเล็กมาก เอ้ย ลงปุ๊บกินปั๊บนะเมื่อกี้ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เช็คยอด ท้ายรายการไซส์โบโบหน่อยสิ ไซส์โบโบหน่อยสิ โอ้โห โอ้โห โบอย่างแรงนะครับ แก้มช้ำนะครับ ตัวเล็กมาก อ่ะ โอเค ปิดคลิป ปิดคลิป โอเคนะครับ ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว เดี๋ยวจะให้น้าๆ ลงมาดูนะครับว่าเป็นยังไง ได้สักกี่แต้มนะครับ เดี๋ยวยกปลาขึ้นมานะครับ อาจจะไม่สะดวก ยกขึ้นมาดีกว่า น่าจะสัก 10 ตัวน่าจะได้ ถือว่าได้มาพักผ่อนนะครับ ตอนเย็นๆ ช่วงหลังฝนตก นี่ก็พอได้อยู่นะครับ พอได้ทอด นี่นะครับ ก็พอได้ทอดนะครับ สัก 10 ตัวน่าจะถึงนะครับ ปลากดแล้วก็ปลาสร้อยนกเขา ปลาหมอตะกับด้วยนะครับ ตัวเล็กๆ สองตัว โอเคครับ <laughs> อาจจะทุลักทุเลสักนิดนึงครับ วันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซูมทุ่นให้เพื่อนๆ ได้ชมนะครับ น้าบังย่อเอาก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซูมทุ่นให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ แต่ว่ามาเห็นจังหวะของการวัดหวายนะครับ กับหมายปอสักตอนเย็นๆ นะครับ ใช้เวลาอาจจะสักประมาณสักชั่วโมง สำหรับวันนี้นะครับ น้าบังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นหมายที่ใดสักที่หนึ่ง โอเค สวัสดีครับ